สวัสดีครับแจ็คแม็คโครดั้มซิ่งครับ วันนี้จะพามาดูบูมยาวขุดสะดือสระเนาะ บูมยาวโกเบโก้ SK 210 LC Mark 10 เนาะ น่าจะ Mark 10 นะ ผมไม่ค่อยใช่สายโกเบ บูมยาว 17 เมตรครับ ถามเข้ามา <laughs> ขุดสะดือสระกว้าง 2 เมตร 2 คูณ 2 ลึก 4 เพื่อจะเอาท่อลง นี่ท่อเป็นตัวนี้ มันลงไปไม่ได้ครับ ลงไปต่อให้มีแผ่นเหล็กก็เสี่ยง เพราะตอนผมขุด ขนาด 135 ก็ยังแย่เนาะ แผ่นเหล็กนี่ แทบจะหักครึ่ง อาจมีเสียงเครื่องสูบน้ำรบกวนนิดนึงครับ พอดีว่ามันต้องเอาน้ำออกให้หมด ขับนิ่มๆ135ซานี่135มาลงไปขุดไม่ได้ เพราะว่ามันลึก 4 เมตรเนาะ ลึก 4 เมตรก็ถ้าเป็น 135 มันต้องยืนแทบจะยืนริมบ่อเลย ยืนริมบ่อตอนนี้ดินมันเป็นดิน เลนดินกรุงเทพเนาะ มันมีสิทธิ์ถล่มลงไป เพราะมันต้องใช้คนวางท่อด้วย มันอันตรายก็เลยต้องใช้บูมยาว ใช้บูมยาวขุดลงไปก่อน แล้วก็เราก็จะใช้เครนยกท่อลงไปนนเครน คือ safety สุดๆนะครับ save ได้ต้อง save เนาะ ชีวิตคน อาจจะไม่ชัดหน่อยครับ แสงมันแดดมันแรงวันนี้แสงมันเยอะ กล้องสั่นนิดนึง <laughs> พอดีไปตั้งเครื่องสูบมา มันเหนื่อย ใช้แผ่นเหล็กยืน4แผ่น เมื่อก่อนผมเคยขับมา เหมือนกันบูมยาวแต่เป็นในโคมัสุ ส่วนตัวผมว่าบุ้งกีมันเล็กเพราะว่ามันต้องเล็กเนาะไม่เล็กมันก็กระดกแต่ว่า ถ้าผมขับรถบุ้งกีเล็กๆผมมันจะหงุดหงิดนะนิสัยผมก็เลยไม่ค่อยชอบบูมยาว มันได้น้อย แต่หน้างานนี้ก็ต้องใช้บูมยาวอย่างเดียว ถ้าเป็น135ลงไปขุดมันก็จะถล่ม รถใหม่ๆเลยครับน่าจะประมาณ ผมว่าไม่เกิน300ชั่วโมงรถคันนี้ ช่วงล่างยังกริบ สียังไม่ลอกสียังไม่หลุด ตรงนู้นเคนยกท่อจากหน้าประตูมาทอยมาไว้นี่แล้วเดี๋ยวเคนจะมาตั้งตรง หลังแมคโคร แล้วก็ยกท่อลง มีคนบางทีเขาถามว่าหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่จะเอาเคนมาทำไมแมคโครก็จอดอยู่นี่ก็ยกลงได้ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้เขาเอามาทำไมเหมือนกัน จริงๆแมคโครมันอยู่นี่อยู่แล้วเนาะมันลงหลุมนี่มันขุดอยู่ตรงนี้มันก็หย่อนลงได้อยู่แล้ว ข้อมูลรถพวกเครื่องพวกปั๊มไฮดรอลิกผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ขับโกเบเคยขับอยู่2 ครั้งเอง อยู่แถว กีบหมู ใครเคยอยู่ตอนนี้ใครอยู่กีบหมู อยู่ในโครงการของอาริยานั่น ผมเคยอยู่ในนั้นไงขับโกเบ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องรถโกเบเท่าไหร่ไม่ได้ศึกษาเลย ส่วนมากจะได้ขับแต่โคมัสุซันนี่ อะไรอย่างงี้ครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องของโกเบ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> พอดีมันไม่ใช่สายโกเบ เมื่อเช้าผมก็ เอา135ทำทางทำ ที่ยืนให้แล้วก็เอาแผ่นเหล็กมาปูให้ เพราะว่าถ้าให้แกทำเองมันก็จะช้าหน่อยเพราะว่ามันบุ้งกี่มันเล็ก <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนยกลงเอาท่อลงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกเป็น EP 2เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ช่องเล็กๆได้เติบโต สำหรับคนสายอาชีพเดียวกันเนาะสนับสนุนกันแน่เด้อครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ